สวัสดีค่ะ วันนี้ออมก็จะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับห้องศูนย์เมียนมา จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าห้องศูนย์เมียนมานั้นทำอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ ห้องศูนย์เมียนมาของเรานะคะ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเสวนาทางภาษาและวัฒนธรรมเมียนมาค่ะ ศูนย์เมียนมาของเรามีการจัดพิมพ์หนังสือ ภาษาและวัฒนธรรมพม่า ซึ่งมีอยู่ 5 เล่มค่ะ เช่น คำมั่นคำเมือง มองล้านนาและพม่า แล้วก็อีก 3 เล่มนี่ค่ะ มีหนังสือให้อ่านและให้ยืม ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาพม่า
จะมีอุปกรณ์ทางวัฒนธรรมของพม่าที่สามารถมายืมใช้กันได้ค่ะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมนุษย์พม่ามชในเรื่องอะไรกันบ้างนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ